กับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ พามาชมแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาหกสี่นะครับผม ก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ทางช่องด้วยนะครับผม ขอให้รวยๆมันหมานปังๆทุกท่านนะครับผม คำเตือนคลิปนี้เป็นเพียง แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาหกสี่นะครับผมมีตัวไหนบ้างมาดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับ เด่นเก้านะครับเด่นเก้าเด่นสามนะครับวิ่งหกนะครับบนล่างนะครับ นี่นะครับบนล่างครับผม ก็จะมีเลข สามศูนย์นะครับ เอา สามศูนย์นะครับสามเก้านะครับ ศูนย์สี่นะครับ แล้วก็หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งก็เน้นๆนะครับหกสามนะครับหกเก้าเน้นๆนะครับ หกสี่นะครับผม หกสี่นะครับ หกเก้าเน้นๆนะครับแล้วก็เก้าศูนย์นะครับ เก้าสามนะครับเก้าเจ็ดนะครับผมเก้าสี่นะครับ เก้าสี่นะครับเลขเบิ้ลก็จะมี ศูนย์ศูนย์ครับสามสามนะครับ สี่สี่นะครับเน้นๆสี่สี่นะครับจัดเต็มๆนะครับ เก้าเก้านะครับ ใครที่ ใครที่ชอบตัวไหนก็ สามารถ นำไปเป็นเพียงนำไป เป็นแนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่าน ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสอง ที่ยี่สิบสองพฤศจิกาหกสี่นะครับเด่นเก้านะครับเด่นสามนะครับวิ่งหกนะครับบนล่างนะครับ เน้นๆหกหนึ่งนะครับหกเก้านะครับเก้าสามนะครับ สี่สี่นะครับเน้นๆนะครับใคร ใครไม่ชอบก็ผ่านครับใครชอบก็ ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม